ตักแก่ค่ะทุกคน ครูย๊ะว่าพาเที่ยวมั่งนะคะ <laughs> ตอนนี้ก็ หกโมงสิบห้านาที
ไม่เกียงเดี๋ยวซาจัดเบ็ดเลย
อ่ะ เคียงอยู่ใต้รถมา หกโมงสิบห้านาทีทุกคนเพิ่งถึงป่ายางกัน ฮะ เป็นเช้าแรก คือพอเช้าแรกนี่มันจะ ว่างี้ทำใจให้ยกขึ้นได้นะ โอ้โหย แต่กับว่าเราต้อง อ่า เหมือนกับว่าเบิกน้ำไม่เลยนะ น้ำมันจะแข็งแข็ง น้ำยางจะแข็งแข็ง ขี้คลานกันหนักนักว่างี้ทำใจได้ เออเลย หกโมงสิบห้านาที ถึงมาส่วนยาง ถึงว่างอีดับ อุปกรณ์เสริมแล้วเลยแต่เนาะ อืม <laughs> ว่างอีดับอุปกรณ์เสริมแล้ว อืม ไม่รู้ป่าใดได้ตัดให้ทุกคน <laughs> ว่ารึงรัง จริงๆงั้นไม่ได้ชอบหรอกกับถูกมันแต่ว่า คือระว่าง ระว่างมิ้นถูกกับยุงครบมันยอมมิ้นถูกดีวะทุกคน พอพอยุงครบแล้วถึงเพขนาดนักนี่ ถึงก็เลย <laughs> ยอม ยอมเอาถูกไม่เอายุงนะ <laughs> เลย
อืมไปเลย
ฮักหมดเลยเล่นหน้าคนคิดถึงยุงอ่ะ บนคิดถึงยุง แต่ว่าหันนี่ พอชวนมาตำตาขี้กลาน <laughs> ชาวเรนเป็นชาวเดียวโอ้ยสุดๆทุกคน ว่างได้ตัดกันนูและซาตีออกกลึงนู้ <laughs> ออกกลึงเลยตีเจ็ดเลยเหรอ
นกขนเลย อืม
นอนก่อนว่ากันนั้น อืมอุปกรณ์เสริม อันนู้นป่ามาไหม ไอ้นี่
เออ
ไอ้นี่ทูบนะ จอบไม่พามาที่เหรอ
อืมใช่
อ๋อจอบก็อยู่ในนี่ อันนี้คือ ชุดกาแควนะทุกคนซึ่งจอบก็อยู่ในนี่ปลีก็อยู่ในนั้นเออ
เออมาทำไร
<laughs> อ่าถ้าไม่มีเรานี่คือไม่ใช่ก็ต้องพาได้หมากนี่แต่ถ้าพอว่าในเรามาด้วย ก็ลุยเม็ดอุปกรณ์เสริม <laughs> ที่ไม่ได้ทำปลือเลย ใจชวนมากะ ต้อง ทำใจ นี่
อืม
อืม <laughs> ฮักฮักมันพองด้วยความที่ว่า มันนาน ซื้อมานานนัดแล้ว ซึ่งพอมันพองมันฮักง่ายมันชื้นมัน มันชื้นมันชื้น เอา เห็นไหม เดี๋ยวฮักแล้วบางบิดไปทางนั้น
อืม จูนะไม่เชื่อ
อืมเอาดึงกับพันกับเอว พันกับเอวอืมถึงเอวก็มีเปล่าก็ยังเอาติดอันนี้ทิ้งแล้ว รึงรังคุณเด้อ โอเค ตอนนี้ก่อน
นอนแล้วบอก พวกไปนอนเลย
<laughs> ไปพก ไปพกเปก่อน <laughs> ไปพกเปนอนก่อนทุกคนโอเคตอนนี้แหละ <laughs>